ละหอดใส่อยู่หิวแล้ว
ฮะ
ท่านละหอดใส่อยู่หิวแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเช้า
กินน้ำแหน่
กินน้ำแหน่
กินน้ำแหน่ยังไม่ได้กินด้วยกัน กินน้ำแหน่ยังไม่ได้กินกัน
กินหรอโอ้โหนั่งกิน
ฮะ
โอ้นั่งกินแล้ว
เอาคนนี้50 บาทพ่อว่า
พอ
เราเมื่อเติมพลังนะเราเมื่อ
แล้วบอก
ว่าไก่ย่างเป็นห้องหอม
มาปีนกันอยู่
ป้าคือยัง
เอามาขอใหม่หนึ่งไข่นะเอามาขอใหม่หนึ่ง
ไอวิวกินบ่ได้เลย
นั่งกับใจ
เป็นยัง
มันบ่มีตีน
ไม่มีตีน
โอ้เอาแล้วจุ๊บแล้ว
เนี่ยก็เริ่มมา
เอาไปให้ยังไงอันนั้น
เอาพี่ครับ
ตีนนะครับผม
เอานะพี่ครับ เอามานะพี่ครับ
อันนี้ตีนป่ะครับ
ตีนมีแม่ค้ามี
ผมมีครับเอาไหมฮะ
โอ้มีแต่คนถามให้กินตีนเลย
อยากตีนกับบ่บอกนั่งมานำกันอยู่ก็ได้
นั่งด้วยกันก็จะเล่นกันแล้ว
พวกนี้มันสิเล่นคอยแล้ว
พ่อนั่นเขามามืด
บ่าวเมื่อ
เขาใช่มี
ของใคร
ข้าวเหนียวน้ำแดงข้าวเหนียวน้ำแดง
ของผมครับของผม
เอ๊ะเอาอยู่
ผมถือไหม เดี๋ยวผมว่า
50ค่ะ50ค่ะ
ทานข้าวยังเรียบร้อยครับพี่
อันนี้
กินทั้งข้าวทั้งของหวาน กินทั้งข้าวทั้งของหวาน
เอามือเท่าข้าวเหนียวเท่า
ร้ายของเขานั่นแหละ
ข้าวเหนียวเท่าข้าวเหนียวเท่า
โอ้เอาเมื่อจะไปนั่งน้ำเลยว่าขั้นนะ
คันไปคันไปคันมันเด้อครับเด้อ
มันเด้อเสือเด้อ เดี๋ยวก็ไม่ต้องเฝ้าครับอันนี้ครบ8 นาทีอยู่ สะอาดก็ได้
ขอถุงนี้ด้วยครับ ไม่ให้ก็ลากเอาเลย
มึงเนี่ยซื้อไก่มันก็จะแถมใหม่พร้อมได้
เออชื่อไก่แถมใหม่ เมื่อเดี๋ยวป้อนไอ้เด้อทั้งรถเด้อ
ที่แรกว่าเป็นเขียงเนี่ย
ไอ้ขับรถ
พูดเคียงเนื้อข้างหน้า
รับไปอีกบ่
ไอ้คนถึงก็ถึงอยู่เนี่ย
ร้านไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในบางโคน ยาใจไก่ย่างนะครับเลยโกบ้านมา
ค่ะจะไหนค่ะจริง
ป้าห้องนอนรีสอร์ทแล้วห้องไปนอนรีสอร์ท
เอาปิ่นตาคุณจ่าไปไหน
นอนแล้ววางแผนการนอนแล้ว
เอาไปแม่เข้าไปไม่ได้ใครไม่
เอาตับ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 ใส่ถุงไง
แม่ค้าจะฟาวล้นครับ
4 นาทีแล้ว4 นาทีแล้ว
แม่ค้าไม่ต้องเฝ้าครับประมาณแต่8 นาทีอยู่ เออ
โปรโมทร้านขายของเลยโอ้โหสุดยอด
แถมมาแถมมาเนี่ย
รถไห้ยุค่ามาโลด
มาเลยครับซื้อไก่แถมไม้
โอ้
ครับผม
FC ลุงพลแถมให้ เออ
ซื้อไก่แถมใหม่ได้เนี่ย
ร้านยาใจ
ยาใจไก่ย่าง
ยาใจไก่ย่างไก่ย่างพังโคนนะครับ
ย่างพังโคน
ไก่ย่างพังโคนนะครับผมมาอุดหนุนเพิ่นนะครับผมร้านยาใจไก่ย่างนะครับผมนะครับ
ถ้าบอกว่ามาจากช่องชิดปาก
ถ้าบอกว่ามาจากช่องชิดปากแปรคิดราคาพิเศษเพิ่มอีก 20 บาท
เป็นที่บวกเพิ่มอีก20
ได้แถมนี้ครับผมรถมาในนี่รถจิก
รถเฮารถเฮาท่านละมีอยู่ รถใจเอ็มท่านละมี
โอ้รถใจเอ็มนั่นมีอ่ะ
เขาอาศัยของแถม
ใจดีมากเลยนะครับวันนี้
โอ้แถมไก่ย่างตัวนึงป้า
มันแถมไม่นี่ครับ
ผมขอบคุณมากร้านยาใจนะครับผม FC
ขอบคุณครับ
ป้าแตนมาแวะเวียนได้นะครับไก่ย่างพังโคนนะครับผมโอ้ยผมนะครับผม
แอมหาแล้วครับยา
ครับโปรโมทโปรโมทร้านเอ้า
มาพี่มาพี่
ตรง
เอาของตังค์ดิรออะไร
รวยร่ำรวยด้วยครับขายดีขายดี
ครับผมขอบคุณครับผม เดี๋ยวเราก็เดินทาง
ยาใจนะครับผมไก่ย่างใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับเนาะ ครับผมนะครับ
ให้กระแทก
โอ้ผมเครื่องได้กระแทกนะครับผมโอเคครับผม
เอามาแม่เปิดไทยคลิปซื้อไหม
ครับ
เอามาแม่เปิดไทยคลิปซื้อไหม
เอาไปขึ้นมัน ลุงพลป้าแตนนะครับผมก็เก้ากฐิน9วัดนะครับผมนะปีนี้นะครับมีกฐิน9วัดนะครับผม นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำกี่วัดจะไปเป็น ร่วมกฐินไม่รู้กี่วัดนะครับผมแต่ เป็น กฐินที่แน่ๆเน้นๆแค่9วัดนะครับผมแต่ทุกปีไม่เคยเป็น9หรอกบางทีก็10บางทีก็11นะครับผมก็อาจจะมีคนมา เชิญชวนเราให้ไปร่วมงานกฐินนะครับผม นะ นี่ครับผมเขาจะแถมใหม่น้ำครับ
เนี่ยซื้อไก่แถมใหม่
ซื้อไก่แถมไม้ <laughs> โอเคนะครับผมเนาะยาใจไก่ย่างนะครับผมไก่ย่างพังโคนนะครับนะ ผู้ใดแวะเวียนมาทางสกลนครก็อย่าลืมนะครับผมไก่ย่างพังโคนนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น signature ของพังโคนเลยเด้ ขึ้นชื่อมันก็เหมือนกับไก่ย่างเขาสวนกวางไก่ย่างวิเชียรแต่ไก่ย่างพังโคนนะครับมาลิ้มลองดูนะครับผมนะครับไม่สดอร่อยนะครับผม ก็อร่อยนะอร่อยนะพูดถึงว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ก็อร่อยอร่อยนะครับผม นี่อย่างมาเลย กินไปพร้อมป่ะนะ <laughs> เดี๋ยวทานตัดกัน เอาตัวบ้าปอนอ้ายป่ะละ
บัว
<laughs> กับปอนนะแม่ ปากกันนี่แม่จกทั้งนั้นมันสิจกถึงห้ำแต่เด้
เอาเลย
เก็
เอาเลย
กินไป บ่นไป
อาจจะเงียบมันจักหน่อยมัน
อ๋อ <laughs> โอ้ขอโทษนะ มันหาอะไรมาอุดปากผมครับ เอ้า พี่โก้สินี่
แม่น
อ้าว เอาเหรอ นึกว่ารถผู้อื่น แซงเสย คือบอกมาล่ะ เฮ้อ พ่อใหญ่มาทำไม
บอกหรอก
แน่ วันนั้นจังสี่บ่ออก โอ้ พ่อใหญ่นี่แหม
เดี๋ยวมึง
กันรถให้ละไหม
อ๋อ
โอ้
เลย ก็กินแบบนี้มันแซ่บ
ปิดปาก ปิดปากก่อนครับ มีการฟังก่อนจม
นี่มูลค่า
อร่อย ยาใจไก่ย่าง ไก่ย่างพังโคน โอ้ย โฆษณาให้พร้อม เอ้า ย่างเหรอบอก <laughs>